วันนี้ร้านจักราชพาเรามาดูไม้ที่ร้านนะครับ
มาเลยค่ะเดี๋ยว
ก็คือ
จะจัดโปรให้นะคะ มีกวักใบโพไม้มงคลนะคะต่างๆนะจัดโปรให้นะคะ
โอ้โห จัดโปรไปด้วยนะครับ วันนี้ จัดโปรกันอีกแล้วร้านนี้มาทีไรก็จัดโปร เรามาดูกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ถ้าเจอทีไรต้องจัดโปรค่ะ กวักใบโพค่ะ
กวักใบโพด่างนี่
จัดโปรจัดโปร
ตัวนี้เป็นด่างเหลืองไหมครับ
ด่างเหลืองค่ะ
ด่างเหลืองตัวนี้เท่าไหร่ครับ
700 บาทค่ะ
ฮะ
700ค่ะ
990ไม่ขายขาย 700 แล้วรวมส่งไหมครับนี่
700 ค่ะ ส่งให้ฟรีเลยค่ะ
จัดโปรไม่พอส่งฟรีเข้าไปอีก
<laughs> ส่งฟรีค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะด่างสามสี
อันนี้ด่างสามสีเนาะนี่
ดูป้ายนะคะ2,500นะ
นะ2,500นะ2,500จัดโปรส่งฟรีเหลือเท่าไหร่ครับ
1,900 บาทค่ะ
ฮะ
1,900 บาทค่ะ
1,900 บาทโอ้โหสามสี
สามสีนะคะสามสีนะ
ลดโหดมาก
อันนี้ด่างเหลืองนะคะ
ครับผม
ฟอร์มกอ
อุ้ยนี่ฟอร์มกอจริงด่างเหลืองฟอร์มกอ
ค่ะ 900 บาทค่ะ
900 บาทรวมส่ง
ค่ะ
โอ้ราคาดีราคาดี นี่นะครับผมอันนี้เป็นสติงเรย์นะครับเป็นอะโลคาเซียสติงเรย์เนาะ
อันนี้ค่ะ ค่ะ
นี่อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
250รวมส่งค่ะ
200 บาท250 บาทรวมส่งโอ้โหราคาจัดโปร
ค่ะ รวมส่งให้เลย ค่ะ แล้ว
ราคาเราร้อน
นี่นะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว 3กระถางนี้นะกระถางละ900
วิกลาย
บาทนะ
ตัวนี้ตัวกลายด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่กระถางละ900 บาท
ค่ะ
กระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3กระถางละ900โอ้ราคาดีราคาดี
ถ้าเป็นกระถางใหญ่นี่อยู่ที่1,700 บาทค่ะ
1,700 บาทรวมส่งให้ด้วย
ค่ะ
โอ้โหต้นเบลเลอร์เลย
รวมส่งให้ด้วย
นี่1,700 บาทรวมส่งนะครับประกายดาวนี่
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วก็เรา ด้านล่างก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะคะเอาบอนสีตรงนั้นจตุรเทพ
สวย เอาบอนสีก่อน ตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ
น้องชื่อจตุรเทพเนาะ
จตุรเทพ
สวยมากพี่บอนกาบไหมครับ
ค่ะ650ค่ะ
650 บาท
ค่ะ
จตุรเทพนี่สวยมากสวยมาก
อันนั้นเทพอักษราไม่ใช่สีนี้ค่ะ
เทพอักษราเท่าไหร่ครับ
เทพอักษรา
อ๋อตัวนี้
650เหมือนกันค่ะ
650ด่างสวยมาก
ค่ะ วากิวค่ะ
ครับผมสวัสดีครับปีเตอร์จิน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวยมาก โอ้โหดูด่างดิ นี่นะครับผมแล้วก็ต้นนี้ครับ
อันนั้นหลวงปู่สิทธิ์ค่ะ
หลวงปู่สิทธิ์บอล
250รวมส่งค่ะ
250 บาทรวมส่งบอลกราบด้วยนะนี่
ค่ะ ด่างค่ะ ด่าง
ด่างสวยด้วย
จริงๆเขาด่าง
นี่ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกชื่ออะไรครับ
ตัวนี้เป็น ลิ้นมังกรค่ะไอกิเลนไฟค่ะ
กิเลนไฟตัวนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะ
100 บาทรวมส่งไหมครับนี่
รวมส่งให้ค่ะ
โหรวมส่งให้ด้วยอันนี้ครับเป็น
ม้าลายค่ะ
ม้าลายเนาะ
ค่ะ
เจ้าสีสำริดเนาะ
100 บาทค่ะ
100 บาท
ค่ะ
แล้วก็มาดูในถาดนี้บ้างเนาะ
อันนี้เป็นองคุลิมาน
องคุลิมานเท่าไหร่ครับ
200 บาทรวมส่งค่ะ
200 บาทรวมส่ง
ค่ะ
นี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้
อันนี้หนุมานออกศึกกระถางละ 50 บาทค่ะ
หนุมาน กระถางละ50 บาทกระถางที่1ครับกระถางที่2กระถางละ 50
ค่ะ อันนั้นกวัก กวักแคะ
กวักแคระเท่าไหร่ครับ
กวักมรกตแคะกระถางละ150 บาทค่ะ
ถามจริง
จริงๆค่ะกระถางละ 150ส่งให้ฟรีเลย
150 บาทรวมส่งด้วย โอ้โห เขาน่ารักนะนี่
ส่งให้ฟรีเลย
เจ๊บอกนะมันโตช้ามากเลยนะ
ใช่ใช่
มันสำหรับคนที่แบบว่า
ตั้งโต๊ะค่ะ ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะน่ารักน่ารักนี่
ตั้งโชว์ ค่ะ
ไว้ อ่ะอันนี้ครับชื่ออะไรครับ
อันนั้นเปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์เท่าไหร่ครับ
ค่ะ50 บาทค่ะ
50 บาท โอ้โหราคาดีราคาดีเรามาดูด้านบนบ้างเนาะเห็นพี่มีด้านบนเยอะมาก
ค่ะ มา เสน่ห์จันทร์สำริด
เรามาดูอันนี้ดีกว่าเนาะ
เอาทางไหนคะ เสน่ห์จันทร์สำริดค่ะ
ตัวนี้ไม้หน่อไหมครับนี่
ตัวนี้ไม้แยกหน่อค่ะ
ไม้แยกหน่อเนาะเท่าไหร่ครับ
1,500ไม่ขายนะคะ1,500ไม่ขายนะเอาไป1,200
ครับ
บาทค่ะ
1,200 บาท
<laughs> หายากนะคะ
ครับผม
อันนี้กวักใบโพด่างหินอ่อน
กวางใบโพด่างหินอ่อนครับเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้น้องเจซูมมานี่เลยสี่กระถางเนี่ย
สี่กระถางนะกระถางที่หนึ่ง
ค่ะ
กระถางที่สองครับกระถางที่สามกระถางที่สี่กวักใบโพด่างหินอ่อนครับกระถางละเท่าไหร่ครับ
590รวมส่งค่ะ
ถามจริงโอ้โหโปรเล้าใจมากเลยอะ
590 ค่ะ เอาไปเลยนะ เอาไปเลยนะ
โปรเล้า590 บาทรวมส่ง
อันนี้ค่ะ ปูระเบิดด่าง
ปูระบอปูระบอ <laughs> เท่าไหร่ครับปูระบอ
350รวมส่งค่ะ
350รวมส่ง
ค่ะ
ครับผมต้นต่อไปเลยครับ
นี่เสน่ห์จันทร์
เป็น SP เนาะหรือพฤกษชาติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เอาไป750ค่ะ
750
ค่ะ ส่งให้เลย ส่งให้ฟรีเลยส่งให้ฟรีเลย
ส่งฟรีไปอีกโอ้โหราคาเรามากร้านจักราชเรานะนี่
แม่ค้าใจป้ำ <laughs>
ตัวนี้เป็นเดลี่เนาะ
จักรพรรดิค่ะ
จักรพรรดิครับเท่าไหร่ครับ
750ค่ะ
750 บาทรวมส่ง
ค่ะ
ตัวนี้เป็นกุ้งเป็นเชื้อด่างเนาะแต่จริงๆเขาก็ด่างนะ
กุ้งกุ้งค่ะ เอาไป 800พอค่ะ
นี่ 800 บาทรวมส่ง
ฟอร์มกกใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับผม
ค่ะ
เรามาดูที่ทางนี้บ้างเนาะมีอะไรบ้าง
กวักใบโพด่างครีมค่ะ
เป็นตัวด่างครีมไม่ค่อยเห็นกันนะไม่ค่อยมีกันนะ
ปกติ ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ค่อยมีกันนะ
ด่างครีมตัวนี้2,200นะพี่ตั้งไว้นะ
2,200ราคาตั้งไว้
เอาไป 1,900นะ ให้1,900
1,900แล้วก็รวมส่ง
ค่ะ ใช่
โอ้โห
ให้ 1,900
อยากได้ราคาเราคือต้องมาร้านจักราช
หายากนะคะ หายากนะ
ครับผม
ถ้าเกิดหมดแล้วมันก็คือหมดเลยอะค่ะ
1,900 ครับผม
ใช่
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ด่างเขียว250
ด่างเขียว250 บาทรวมส่งอันนี้ก็เป็นด่างครีมไหมครับ
ค่ะ นี่ปกติค่ะด่างครีมปกติขาย 1,500นะ
ด่างครีมเนาะ
ตัวนี้นะ เอาไป1,300ค่ะ
1,300จ้า
รวมส่งค่ะ
รวมส่งด้วยแล้ววันนี้มีตัวแบบด่างขาวไหมครับอัลโบมีไหม
ค่ะ ด่างขาวหมดแล้วค่ะ ขายดีมากไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ของจริงร้านนี้ ไม่เหลือแล้ว
<laughs>
เรามาดูนี้บ้างเนาะนี่
อันนี้โชว์เก้าชั้น
โชว์เก้าชั้นด่างหูดูชมพู
กระถางนี้5,500ค่ะ
5,500รวมส่งด้วยแล้วก็มีฟิโลจังเกิล
ค่ะ รวมส่ง จังเกิลวันนี้จัดโปรปกติ3,500มีขายเอาไป1,900ค่ะ ส่งให้เลยนะ
1,900 ส่งฟรี
ส่งฟรีนะ 1,900นะ
ส่งฟรีไปเลย
อันนี้เขาด่างนะคะ แต่เขายังไม่แห้งเฉย
เขายังไม่เปิดสีนะเนี่ย
ใช่
ครับผมต้นต่อไปเลยเป็นหูช้างด่างเนาะ
อันนี้นะคะ หูช้างด่าง
เป็นฟิโลเนาะ
เอาไปค่ะ900รวมส่งให้ค่ะ
900รวมส่งราคาดี
อันนี้1,200รวมส่งค่ะ
ตัวนี้เป็น1,200 บาทรวมส่งนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีเห็นโชคมีต้นเล็กเนาะ
โชว์เก้าชั้น อันนี้1,500รวมส่งค่ะ
ฮะ
1,500ค่ะ
1,500รวมส่งโอ้โหราคาดี
1,500
ราคาดีมากแล้วก็มีเศรษฐีวิลสันเนาะ
ค่ะ อันนี้ของแท้นะของแท้นะ
โอ้ดังดีนะนี่ดังดีนะนี่ถือว่าดังดีนะ
วิสันแท้นะ ด่างลงก้านเลยนะ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับต้นใหญ่ๆแบบนี้
1,200 บาทค่ะ
1,200 บาทรวมส่ง
ค่ะ
แล้วเราก็มาดูตัวนี้มั่ง
เอากล้วยแดงอินโดเอาไป250ส่งให้ฟรี
250 บาทส่งฟรี
ค่ะ
โอ้โหส่งฟรีนะครับย้ำว่าส่งฟรี
เดี๋ยวไม่แน่นะ ถ้าใครลูกค้าคนไหนซื้อของพี่เยอะนะ พี่แถมให้ไปเลยนะ
แถมโอ้โหร้านนี้ของจริง
พี่แถมให้เลยนะ แง่หน่อแถมให้เลย
แล้วก็ตอนนี้เป็น
ตัวนี้เป็นออดิบด่างวากิว
วากิวสวยมากโอ้
700 บาทค่ะ รวมส่งนะ
700 บาทรวมส่งอุ้ยแล้วมีลูก2 หน่อนะนี่
มีลูก 2 หน่อนะ ค่ะ
โอ้โหก้านด่างสวยมาก
ค่ะ
นี่นะครับผม700 บาทเนาะ
ค่ะ
แล้วก็โอ้กวางมรกตดำ
กวางมรกตดำ
ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลย
เอาไป450รวมส่ง
กระถางละ 450รวมส่ง
ค่ะ ค่ะ
ราคาดีมาก
2กระถางนะคะ
อันนี้คุ้มมากทุกคนกอนี้สว่ยมาก
ใช
จริงๆอ่ะเขาต้องเลี้ยงแดดเขาถึงจะดำสวย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องระวังใบไหม้หน่อยนะต้องเป็นแดดค่อนข้างประมาณแค่
<laughs>
80% นะไม่แนะนำเป็นแดดร้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่450 บาท
ค่ะ
รวมส่ง แต่ก็มี
ด่างเขียว ด่างเขียว150รวมส่งค่ะ
ด่างเขียว150รวมส่ง
ค่ะ
แล้วก็มีลิงออฟไฟเนาะหรือใบเลื่อยด่างเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้290ค่ะ
290 บาท
ค่ะ
แล้วก็มีหูช้างด่างเหลืองเนาะ
ส่งให้ฟรีนะคะ
ส่งฟรีด้วยหูช้างด่างเหลืองเท่าไหร่ครับ
หูช้างด่างเหลืองกระถางละ490ค่ะ ลูกค้าปิดหมดแล้ว
ปิดหมดแล้ว
ค่ะ
โอ้โหนี่ขนาด พยายามไลฟ์ไวๆนะนี่
ไว้อาทิตย์หน้านะคะ
อาทิตย์หน้าเนาะ
มีของมาลงใหม่นะ
นี่ครับผมแล้วเห็นมีอันนี้คือวัสดุอะไรครับนี่
วัสดุในการปลูกมี ดินก้ามปูค่ะ แล้วก็ดินขุยไผ่นะคะ
ดีไม้กัมปูเนาะ
อันนี้พร้อมปลูกเลยนะคะ
ครับผมถุงละเท่าไหร่ครับ
3ถุง100ค่ะ
3 ถุง 100อันนี้ค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าส่งคิดตามจริงอะค่ะ อยู่ถ้า3ถุงนี้ก็อยู่ค่าส่งอยู่ประมาณ40 บาท
40 บาท
ไหวค่ะ
ค่าส่งประมาณ40 บาทประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับผมโอ้โห ไม้ราคาดีๆนะครับคือโปรเราแบบว่า ลดราคาไม่พอ
เหลือช้างขาวค่ะเหลือช้างขาวเมื่อกี้เนี่ย
ส่งฟรีไปอีกช้างขาวเท่าไหร่ครับ
ช้างขาวเอาต้นนี้เอาไป1,300พอค่ะ
ต้นเบลเลอร์เลยนะ
ปกติขาย1,500นะ
ต้นเบลเลอร์เลยนะ
ค่ะ
1,300รวมส่งด้วย
1,300แบ่งปัน
แบ่งปันของจริง
ให้ แบ่งไปเลี้ยง แบ่งไปเลี้ยง
นี่นะครับผมใครอยากได้ไม้ดีๆนะครับราคาดีๆแบบนี้เนาะ ร้านจั๊กหราดการ์เด้นนะครับผมเดี๋ยวผมรบกวนนะครับพี่อ้อมฝากเบอร์โทรแล้วก็ชื่อร้านหน่อยครับ
จั๊กหราดการ์เด้นนะคะมีทั้งในช่อง
ครับผม
YouTube นะคะ แล้วก็ในหน้าเพจนะคะ พิมพ์ไปเลยว่าจั๊กหราดการ์เด้นนะคะพิมพ์ค้นหาไปเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
ครับ
0636399738 ค่ะ add ไลน์ได้เลยนะคะ
นี่นะครับผม
แล้วพี่อ้อมฝากบอกนิดนึงว่าไลน์เก่าที่เคยใช้มันใช้ไม่ได้นะคะ add ใหม่นะ
อ๋อแอดใหม่เบอร์นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ลบออกแล้ว add ใหม่เบอร์นี้ค่ะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อมมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามา